ครับสวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่อง ทรง ชาแนล ครับ ก็มี ผู้ย่าตายายญาติโยม มากราบหลวงปู่นะครับเนาะ ให้หลวงปู่ดู วันดีนะครับเนาะเอาครับ อากาศก็เย็น
หลวงพ่อเก่ามันหลวงพ่อมันมีหลวงพ่อเก่าหลวงพ่อใหม่ วัดหลวงปู่ยอดนั่นนะนี่ หลวงปู่ยอดนั่นน่ะ มันมีวัดหลวงปู่ยอดแล้วก็วัดหลวงปู่เพชร วัดหลวงปู่เพชรอีก
เพลินเลยเคาะ ไม่เป็นไรดอกเพลินกำลังเพลินเลยเคาะเสียงดัง จันเลย ครับ หลวงปู่เคาะ หัวนะครับเนาะให้ญาติโยมครับ <laughs> เป็นสิริมงคลนะครับช่วงปีใหม่ นี่ก็เข้าปีใหม่มาวันที่4นะครับ อ้าวโทรศัพท์ใครครับ กลับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเนาะจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะครับ กลับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ดู คลิปช่องพ่อใหญ่คำผานนะครับแล้วก็แม่บ้านนะครับเนาะ แม่บ้านเพิ่นนะครับก็เกี่ยวกับข่าวนะครับที่บอสโจนะครับเนาะสั่งห้าม นะครับ YouTube บางช่องนะครับที่ เรียกว่าพูด ไม่ดีเกี่ยวกับ คนในวงนะครับเนาะ กับไม่ ลักษณะนะครับ ไม่คิดบวกไม่พูด บวกเกี่ยวกับทางวงนะครับเนาะไปพูดด้านลบนะครับเนาะอันนี้ก็เอาครับ ไม่รู้ว่าช่องไหนครับอันนี้ก็ ฝากไปยังทุก ท่านนะครับ มันก็มีนะครับเนาะ ช่องที่ หา อะไรหา อันนั้นต่างๆพูดไปในทางที่ อาจจะไม่ดีเนาะครับเนาะไม่ส่งเสริมครับอันนี้ก็พิจารณาเอานะครับเนาะอันนี้ก็ ครับอย่างเรานี่ยังไงก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ว่าจะวงหนึ่งวงสองนะครับยืนหนึ่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะพิสูจน์ได้ มีแต่จะหาสิ่งดีๆนะครับไปเสริมไปเพิ่มไปเติมให้นะครับเนาะ เอา พิสูจน์ได้นะครับเนาะช่องทรงชาแนลเนี่ยรับรองเลยครับเราเอาสอบถามได้เลยครับ ครับมีแต่ติดต่อประสานนะครับอยาก นะครับให้ทางวงนะครับได้รับสิ่งดีๆนะครับจากหลวงปู่นะครับเนาะเอา ลาวอิงก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะมีแต่อยากหาสิ่งดีๆนะครับไปเสริมไปเพิ่มไปเติมนะครับให้กับลาวอิงนะครับ ที่จะเป็นนะครับลูกรักนะครับเป็นที่รัก ของพ่อพ่อแม่ FC นะครับเนาะเฮงๆปังๆนะครับดังนั้นก็ฝากนะครับไปยังทุก ท่านนะครับได้ ลองกดติดตามช่องทรงชาแนลดูนะครับเนาะจะรู้นะครับว่า กิจ นิมนต์หลวงปู่นะครับเนาะผมก็จะ นำเสนอตลอดนะครับแล้วก็หลวงปู่ก็จะเป็นห่วงนะครับเนาะเกี่ยวกับ ลาอุ๋งอิงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะสอบถามตลอดนะครับเนาะ มีแต่สิ่งดีๆที่จะมอบให้นะครับเนาะครับเอา นี่ก็ถามหานะครับถามหาลาอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ พูดถึงบอสโจนะครับวงสาวน้อยนะครับหลวงปู่ก็อยาก มอบสิ่งดีๆนะครับให้แล้วก็มีหลายอย่างที่หลวงปู่อยากคุยครับ ตอนแรกผมก็ ไม่ทราบนะครับไปดูโปรแกรมเป็นโปรแกรมปีที่ผ่านมานะครับเนาะที่วันที่11 มกรา นะครับมันเป็นปี67นะครับแต่ปี68นะครับเนาะวันที่9นะครับเป็นวันเดินทางนะครับเป็นวันเดินทางที่จะไปแสดงที่สุพรรณ นะครับแล้วก็ชุดทัวร์นะครับของป้าช่วยนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้หลวงปู่ก็ ฝากนะครับให้พ่อเอกนะครับลาวอุ๋งอิงนะครับได้แวะกลับ ไปหาหลวงปู่นะครับในวันที่9 มกรานะครับเนาะครับหลวงปู่ก็รอนะครับเนาะ อยากให้บอสโจนะครับลองพิจารณานะครับเอาไปอยู่ในคายอ้อนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวมาคุยกับหลวงปู่นะครับเนาะที่ ผมเคย ถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมกับ ช่องพิการชัยนะครับพอยังยุทธนะครับเนาะพระเอก ที่ลาอุ๋งอิงมากราบหลวงปู่ครั้งแรกนะครับหลวงปู่ก็ นะครับไม่เคยเรียกว่าไม่เคยมานั่งรอใคร นะครับ ครั้งนั้นนะครับหลวงปู่นั่งรอนะครับลาอุ๋งอิงนะครับครั้งแรกนะครับนั่งรอ จนค่ำ นะครับลาก็มาในช่วงค่ำถึงมืดนะครับเนาะวันนั้นนะครับเนาะ อันนี้นะครับนี่ เป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับที่หลวงปู่ อยากพบอยากเจอนะครับเนาะเหมือน คนมีบุญอยากเจอคนมีบุญนะครับเนาะเอาอันนี้พูดตรงๆนะครับเนาะครับ แล้วยังไงก็ฝาก นะครับ ได้เลยนะครับพิสูจน์ได้เลยนะครับสำหรับช่องทรงชาแนลนะครับยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสนับสนุน ตามกำลังที่จะสนับสนุนได้แล้วก็ หาสิ่งดีๆนะครับมอบให้กับ ลาอุ๋งอิงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดจนทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับก็เคยมาอาบน้ำมนต์กับหลวงปู่นะครับที่ผมได้ติดต่อประสานกับพี่ยงยุทธ นะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่ FC นะครับกดติดตามช่องทรง Channel ไว้ด้วยนะครับเนาะครับขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับที่มอบให้ครับ ช่วงนี้หลายๆท่านนะครับก็ให้กำลังใจนะครับคุณย่าสุภาพนะครับให้ท่าน แข็งแรงนะครับหายไวๆนะครับจะได้ติดตามวง ติดตามลานะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะนี่ครับก็ได้ ให้กำลังใจไปทางบอสโจนะครับเนาะ สู้ๆเห็นภาพแล้วผมน้ำตาไหลนะครับเนาะบอสโจ ป้อนข้าวนะครับคุณย่าอันนี้ครับ นึกถึงตอนที่นะครับปู่ย่าผมยังมีชีวิตอยู่นะครับดังนั้นก็นี่แหละครับ พระอรหันต์นะครับก็คือนี่แหละพ่อแม่นะครับเนาะเป็นพระอรหันต์ ที่ยังมีพ่อแม่อยู่ก็ครับดูแลนะครับดูแลท่านนะครับเนาะ เหมือนกับเนี่ยบอสโจเนี่ยครับไหนจะงานนะครับไหนจะเป็นห่วงคุณย่านะครับเนาะ แล้วก็ยังหลาอุ๋งอิงนะครับเนาะตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับให้กำลังใจนะครับทุกคนนะครับเนาะครับฝากพ่อแม่ FC นะครับให้กำลังใจ เราเห็นแล้วก็ ปลื้มใจนะครับพ่อแม่ทุกที่นะครับพ่อแม่ FC นะครับให้กำลังใจล้นหลามนะครับเนาะครับ ก็อยู่ใกล้ที่ไหนก็ให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็ กลับจากชัยภูมิมาที่101นะครับเนาะการเดินทางออกไกลครับให้ทุกทีมงานนะครับทุกๆคนเดินทางปลอดภัยนะครับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับเนาะครับ กับคลิปนี้ไลน์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกหัวใจทุกดวงครับ สวัสดีครับ